เจอ้อมค่ะ ห้าโมงเย็นนะคะคุณผู้ฟังเราปิดท้ายกันด้วยพี่ไม่หล่อลวงนะคะแบมแบมค่ะก่อนหน้านั้นใจหายอะสงสัยอยู่ที่เธอ Yet to come แค่มีเธอไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกันนะคะเราก็เริ่มต้นกับอย่าบอกให้ใครรู้สำหรับใครที่อยากฟัง Turn On เพลงนี้มีโอกาสก็เปิดให้คุณผู้ฟังฟังแล้วนะคะก็ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณผู้ฟังอยู่ตรงไหนกันบ้างบางคนอาจจะ พักแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอาจจะเตรียมตัวเพราะฝนหยุดแล้วอาจจะอยากออกไปเวียนเทียนก็ได้ซึ่งเขาก็ยังย้ำอยู่นะคะเรื่องของการเดินทางออกไปข้างนอกบ้านหนึ่งถ้าคุณขึ้นรถไฟฟ้ายังคงต้องใส่แมสและอย่าเพิกเฉยกับการสเปรย์นะคะเพราะว่าอ่านของอาจารย์ศิริราชอะค่ะคุณหมอ ที่ศิริราชรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิติพัฒน์นะคะก็ประมาณการเอาไว้ว่า ยังไงซะเราไปเขาอยากให้ไปลองลุ้นกันว่า สิบสองถึงสิบหก กรกฎาคมนะคะจะทะยานขึ้นไปอีกหรือไม่แน่นอนค่ะเอาว่าคุณหมอพยาบาลหรือว่าเราเองไม่มีใครอยากให้จำนวนผู้ป่วยทะยานขึ้นไปอยู่แล้วเพราะมันก็น่ากลัวนะเพียงแต่ว่าข้อมูลตามจริงเราจะได้รู้มากน้อยกันแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะซึ่งคุณหมอคาดการณ์ว่า ถ้ามันอยู่แถวๆห้าหมื่นก็ เป็นปกติ <laughs> เป็นตัวเลขที่คาดการณ์ได้ว่าปกติการแต่ระดับห้าหมื่นถือว่าทรงตัว <laughs> คุณผู้ฟังก็อย่าลืมค่ะเรายังไปไหนได้ยังคงย้ำอยู่เพราะบางคนก็อาจจะกังวลไม่อยากไปไหนเลย ถ้ามันมีผลกับ mental health ของคุณอ้อมว่าอันนั้นก็อาจจะต้องระวังแต่เงื่อนไขสุขภาพของคนแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีเงื่อนไขที่จะต้องดูแลเยอะไม่ต้องไปสนถ้าคนอื่นบอกว่าเฮ้ยมากเกินไปหรือเปล่าถ้าตราบใดที่การดูแลของเราไม่ได้ทำให้อวัยวะของใครมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นทำได้เลย แต่ถ้าการกังวลของเราแล้วมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะหรือตัวเราเองลึกๆแล้วก็ไม่ได้เป็นปกติอันนี้จะต้องปรับความเข้าใจใหม่นิดนึงนะคะว่ามันมีหนทางอื่นที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างเบาสบายใจกันหรือเปล่านะคะนอกจากเรื่องของโควิดนะคะแน่นอนเหตุการณ์รอบโลกนะคะเราก็คง ถ้าไม่นับเรื่องบอลแดงเดือดเมื่อวานนี้แล้วก็พี่แจ็คกับความละมุนของเขา ก็จะต้องบอกได้ว่าเราได้ยินข่าวเรื่องของอดีตนายกรัฐมนตรี ของญี่ปุ่นนะคะคุณ ชิน นายคุณอาเบะชินโซะใช่ไหมคะก็ ต้องบอกเลยว่า เป็นครั้งที่เราจะ ได้เห็นเลยว่าผู้นำทั่วโลก แสดงความเสียใจ เพราะว่าเขาเป็นถ้าเราได้ติดตามกันนะคะคุณผู้ฟังก็จะได้เราจะได้ยินชื่อชินโซอาเบะกันมานาน ตั้งแต่บางคนตั้งแต่เด็กบางคนเป็นช่วงวัยรุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วถ้าติดตามข่าวเราก็จะทราบว่าเขาเนี่ยเป็นนายกของญี่ปุ่นมา สองช่วงช่วงหนึ่งสั้นๆก่อนนะคะและอีกช่วงหนึ่งก็เป็นค่อนข้างนานเลยทีเดียวแหละ นานนานถึงนานมากอะเกือบเกือบแปดปีนะถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดเขาถือว่าเป็นนายกที่อายุน้อยที่สุดก็คือตอนนั้นที่เขาเป็นครั้งครั้งแรกที่เขาเป็นปีหนึ่งใช่ไหมคะจนที่เขาเป็นต้องมาลาออกเพราะว่าปัญหาเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นนายกที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดนะคะ ภาพที่ได้เห็นตอนที่ มีรถที่ เชิญนะร่างเขาไปที่วัดก็แบบเห็นข้างทางเนี่ยเต็มไปด้วยความแบบ ประชาชนและความความสูญเสียความเสียใจนะคะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้ได้อยู่ในส่วนหนึ่งของเขาเรียกไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่เวลาโลกมันหมุนไปอ่ะเราก็จะได้เป็นช่วงวัยช่วงเวลาที่เราได้เห็นการผันเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงของโลกเหมือนกัน พูดถึงการอยู่ใน เอ่อเขาเรียกว่า ช่วงเวลาของการเป็นนายกนานเมืองไทยก็มีนะคะ ลุงตู่นี่ก็นานนะ จะแปดแล้ว ในขณะที่เราก็เออถ้าเราทบทวนอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ไทยอ่ะ เราจะจำได้ไหมว่ามีนายกกี่คนที่อยู่ได้หลายปีซึ่งอาจารย์ประจักษ์นะคะเขาก็ รวบรวมเอาไว้เขาบอกว่าในประวัติศาสตร์ไทยนะคะประวัติการเมืองนะคะมีนายกอยู่แค่สามคนเท่านั้นที่อยู่ในอำนาจนาน และถือว่านานกว่าพลเอกประยุทธ์ก็คือจอมพลปจอมพลถนอมนายกเปรมซึ่งเอาจริงๆถ้าใครสนใจเรื่องประวัติศาสตร์ก็ไปหาอ่านได้อ้อมว่าเวลาที่เดี๋ยวนี้ หาอ่านอะไรเนี่ย มันเข้าถึงง่ายนะเมื่อก่อนอาจจะเข้าถึงการอ่านนู่นนี่นั่นยากเดี๋ยวนี้บางทีค้นคว้าก็ยังพอได้แต่แน่นอนในการค้นหาข้อมูลก็หาที่มันหลากหลายด้านแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นอ่ะแล้วบางทีไม่ต้องไปอ่านฉบับจริงไปเอาให้มันกรอบแกรบเสียวขาดก็ได้นะเดี๋ยวนี้อีบุ๊กก็พอมีอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะลองดูใครสนใจในด้านไหน ก็ศึกษา ให้ตัวเองเป็นคนที่รู้คนที่เชี่ยวชาญเอาว่ามันก็ดีนะช่วงเวลาแบบนี้บางทีการกลับมาสนใจตัวเองว่าเราสนใจเรื่องอะไรแล้วให้เวลากับสิ่งที่เราสนใจ ก็อาจจะช่วยทำให้สุขภาพจิตเราเบิกบานขึ้นกว่าเราไปเอาแต่สนใจเรื่องของคนอื่นแล้วก็คิดว่าแม่ทำไมชีวิตเขาดีจังนะ
ใต้โต๊ะทำงาน